คลิปนี้เป็นการแก้อาการ ติดโค้ด 52 นะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ถอดขั้วแบตออกนะครับ นับดูแล้วก็คือ กระพริบช้า 5 แล้วกระพริบถี่ 2 ก็คือ 52 52 ก็ไปที่มัดไฟนะครับ เปิดมัดไฟออกมาดู น่าจะเกิดจาก มัดไฟนะครับ ซีลจานไฟรั่วนะครับ ออกมาเต็มเลยเนี่ยครับ จานไฟรั่วซีลจานไฟรั่วต้องเปลี่ยนซีลจานไฟด้วย แล้วก็ น่าจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ไปก่อน ก็ถอดตัวนี้ออกมาเช็คดูว่ามัดไหมหรือเปล่านะครับ ถ้ามัดไม่ไหมเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่เซ็นเซอร์อย่างเดียวก็พอ เซ็นเซอร์น่าจะช็อตแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ ต่อไปก็มาถอด กันเลย ถอดดูกันนะครับ ใช้บล็อกเบอร์ 17ปรากฏว่าออกมาท่วมมัดไฟเลยนะครับ พวกเซ็นเซอร์พวกนี้ช็อตนะครับ ถ้าปล่อยไปนานๆก็ช็อตไหม้ทั้งลำเลยนะครับเผลอลามไปกล่องด้วย ตัวนี้ก็ ต้องเปลี่ยนซีลจานไฟด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ นะครับ แล้วก็ล้าง เช็คดูว่าไหม้หรือเปล่า ถ้าไม่ไหม้ก็โอเค ประกอบลองทดลองดูนะครับ กัดสนิมกัดฝุ่นให้เรียบเลยนะครับ ต่อไปก็ถอดมัดไฟออกมานะครับ ชุดมัดไฟออกมานะครับ ถอดซีลจานไฟออกแล้วนะครับ ก็มาล้างทำความสะอาดครับ อันนี้ปิดไว้ก่อนกัน ขี้เลนเข้านะครับ สิ่งสกปรก พวกดินพวกน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เปลี่ยนซีลจานไฟ แล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์มัดไฟนะครับ มัดไฟก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกที จุดนี้คือ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ มัดไฟนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่เหมือนคันเซอร์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่กล่องนะครับ เพื่อให้หัวฉีดทำงานหรือว่า ไฟออกหัวเทียนทำงานนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ทำงานก็คือไฟไม่มีออกหัวเทียนหัวฉีดไม่ทำงานนะครับ ปั๊มก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็ไฟเป็นคนละส่วนกันนะครับ ตรงนี้จะมีเขี้ยวนะเวลาเปลี่ยนนะครับ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับต้องสังเกตดูให้ดีมันจะมีเขี้ยว จะลงล็อกตรงนี้นะครับ บาเหล็กตรงนี้นะครับ ห้ามมาโดนสายไฟ กดไฟพวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ นี้คนงานก่อสร้างแยกปูนก็เสียงดังนะครับ ก็ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูเอานะครับ ก็เปลี่ยนซีลจานไฟไปตัวหนึ่งนะครับซีลจานไฟรั่วอย่างแรงเลยเนี่ย เปียกแฉะไปหมดเลยก็ช็อตนะครับ ทำให้รถไม่ติด หรือว่าดับๆติดๆประมาณนั้นนะครับบางครั้งก็ขี่ได้นะครับบางครั้งก็ขี่ไม่ได้นะครับ อาการ Scoopy i ตัว 2017 นะครับ ตัวนี้ ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือ ที่ประกอบนะครับ จะมีน็อตอยู่1ตัว2ตัวนะครับ มีตัวนี้นะครับคลายตัวนี้ออกแล้วก็น็อต2ตัวนี้คลายออกแล้วก็ต่อมานะครับ มันจะมีข้างล่างอีกตัวนึงนะครับเป็นหกเหลี่ยมนะครับเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไล่แน่นทุกตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาเทสกันนะครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ประกอบ จานแม่เหล็กนะครับแล้วก็ปิดฝา เทสเครื่องกันเลยนะครับ ว่ารหัส52 52จะหายไปหรือไม่นะครับเราจะใช้ได้ตามปกติหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมื่อเราประกอบจานแม่เหล็กเสร็จแล้วนะครับต่อไปแล้วก็มาเทสนะครับ หลังจากเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปแล้วนะครับก็มาเปิดสวิตช์ครับ สตาร์ทเลยนะครับ ทำงานปกตินะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ สำหรับการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนซีลจานไฟด้วยนะครับ นี่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็เหลือถ่ายน้ำมันเครื่อง ให้ลูกค้าไปนะครับ น้ำมันเครื่องก็แลดูข้นก็ เป็นการจบนะครับคลิปนี้ เปลี่ยนเซ็นเซอร์มัดไฟนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกับคัตเตอร์นะครับ อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ